วันนี้มาทำปลากดฮะ
ครับผม
ตกมาเองมาจากกับมือเลยครับปลากดปลากดเหลืองนี่ วันนี้จะมาแกงป่าปลากดครับ
จ้า
นี้ผมจะเอาปลากดมาลวกน้ำก่อนฮะมันจะได้ดับคาว โอเคครับ ใส่ก่อนเทียชิ้น น้ำให้เดือด
น้ำสำคัญต้องเดือดเลยนะครับผม
ครับต้องเดือดครับ
จ้า
ครับเราลวกก่อนฮะ
ครับผม
ลวก ปล่อยไว้อย่างนี้ครับ
ครับผม โอ้เนื้อเนื้อสวยครับผม
ครับนี่ฮะ ดับคาวก่อนครับผม ลวกเรียบร้อยครับ
ครับผม
ตอนนี้จะไม่มีกลิ่นคาวละเราจะไปทำอะไรก็อร่อยหมดแล้วครับตอนนี้
อืม ครับ
ครับเดี๋ยวมาทำแกงป่าโชว์นะครับ
จ้า
แต่นี่ไง นี่ไอ้ พริกแกงครับ ตั้งน้ำมันให้ เดี๋ยว ชอบเผ็ดไหมครับ
ชอบครับผม
โอเค ลองดูก่อนนะแค่นี้ ก่อนครับ ครับผม ครับ ไม่เป็นไรครับ คั่วหอมก่อนนะครับ ครับ ขาว ครับ เอาละครับตอนนี้เอาปลาใส่ได้เลยฮะปลาที่เราลวก
อืม ชิมแล้วอร่อยมากครับ รสชาติดีมาก <coughs> ฉุน
เรียบร้อยครับแกงป่าแล้วครับ สูตรเมืองกาญครับ